สาธุว่าซั่น เอฟ ซี ในไลฟ์สาธุ พี่ออฟ <laughs> พี่ออฟท่องบทสวดนิดเดียวเองพี่พี่สาธุแล้ว
เออเราก็เข้าใจบอกเนาะ
<laughs> แสดงว่าเราตั้งใจฟังอีหลีเด้เรา
แม่
มาเบิ่งอีหลี เพราะว่าไอออฟว่าสาธุสาธุเราท่องว่าหยังบุบ่เคยฟังจักเที่ยอะระหังพุทโธโมนิชัยโยอิหยังสังกุโน <coughs> เปียงเปียงบ่าวออฟสุรพลสมบัติเจริญค่ะ
งงมากแม่
<coughs> มีการระเบิดตาเกิดขึ้นค่ะ คุณตำรวจ
ไม่มีตำรวจค่ะมีแต่ทหารค่ะ
คุณอ๋อคุณทหาร คุณตำรวจคะมากู้ระเบิดด้วยค่ะ มีคนระเบิดตา
ปกติมันมีแต่สอหอกับตำรวจแล้วก็กาดแม่นบ่มันคือมีหอทหาร
แม่นจ้ะ
อันนี้ไม่ทหารนะบอก
เจ้าของก็เป็นทหารครึ่งหนึ่ง
ทหารก็เป็นทหารเด้
เป็นทหารอยู่แต่ว่าวันนี้หนูเห็นเขาใส่ชุดทหารเลยดิ
เหรอ
ใช่
แต่ว่าป่านนี้มันดื้อ
ทหารไปทำหน้าที่ทหารอยู่
อ๋อแปลว่าบ้านนี้ดื้อแม่นบ่เขาเลยเอาทหาร
เอาไป
เป็นกาดมั้งคะ เขาใส่ชุดลายพรางเหมือนอันนี้เฉยปกครอง
ไม่ เป็นชุดทหารเลยนะ
ปกครอง เพิ่นใส่ชุดลายพรางคือกันซื่อ
แต่ว่า
เป็นปกครอง
แต่ว่าเรามาก็โป๊ะเลยพี่
ทำไมอ่ะ
ก็นั่นไงที่คุยกันกับพี่หมอนอ่ะ
อ๋อ
ได้เห็น
ฮะ อืม คุณตำรวจคะ มีคนสร้างลายผมค่ะ
พี่แล้ว ห้องกับซีเต็นแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปแต่งตัวก่อน
จ้าโทษโดนกระแทกโดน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 แตกโดนโดนโดนกระแทกโดนโดนแตกกระโดนกระแทกกระโดนกระตากของใจใจวะของใจใจวะของใจใจวะแค่นี้นะของใจใจวะฉีดกากเพชรอีกรอบนึง เออ ผงนางฟ้า นี่ พูดทั้งหลังวิ่งเบิดแล้วตอนนี้ ของใจของใจของ ใจแค่นี้นะของใจใจว่า ของใจใจว่า เอาลงแหละสวยแล้ว
เหลือแต่เพียก็
บ่แล้วกับย่อยติ
ได้อยู่มั้งเนาะ
สวย
ใส่นาฬิกาดีกว่า ขอหน่อย
อ๋อ นาฬิกาเหรอ แป๊บ
ใส่มงใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปละ
โอ๊ยอยากเกิดพ่อเอกอีกแล้ว เอาไปเลย มันบ่หนาวพ่อมันเย็นว่าสั่น เสื้อรีดเลย
อ๋อเย็นเชียบเลย
อากาศเย็นมาก เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แดงดอยใส่เกือบพอ ใส่เกือบ ใส่เกือบพ่อเอง
ทีเรียกเกือบตัวเองไปใส่ก่อน
เกือบตัวเองใส่ยาก แม่จ้ะ อ้าวด็อกด็อกเตอร์แดน ดีเจเว้าซ้ำนี่ละ เว้าซ้ำนี่เบิดเบิดนั่นเว้าซ้ำนี่ แนมหาตัวซอยแล้ว เอา เอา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  เอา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  อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย